อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกัน fc ใหม่ fc เก่าน้อมกินน้ำกันเสื้อห้องให้แก้วเพี้ยพ่อแม่พี่น้องแก้วเพี้ยตั้มมึงหุ่งเบิร์ตั้มมึงหุ่งยิงเข้าใกล้ๆเอาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเราจะแซ่บบ่แซบบุรีแล้วโมเมนต์วอล์อาอแล้แซ่บบุรีมักซ์ลีใช่อยามาฮะแกันมักซ์ลีมัก มามามาข้าวมากินนากันประธานสบายดีสบายดีล่ะสบายดีสวัสดีพี่น้องกินข้าวได้พี่น้องเลยกินปิีงเชื้อค้องไห้กับแจลเผี๋ยตับมะฮงก็นจะลุยตับัะหงเนี่ยได้กว่าเนี่ยเจลเนี่ยคือแจลไม่เดี๋ยวตอนนี้บูเบิรด้เลยพวกพี่แม่พี่น้องตับมะฮงกินแต่มะฮงนะนาะพี่น้องเนาะอื มันจะดีขนดไปงากรมักจะลอยไายแงเสร็ที่ต่บุมมีใหม่เนาะอาวุเตาคุใหม่เนาะยังโอดเยอยู่พี่น้องมกันแต่ลายบุมีงามพี่น้องเนาะดีที่กระจัดอย่างพักได้กับพักั่นนะมัจะได้จะอยพี่นาที่ปลูกแถวหัวอีกสัตหนึ่งสัตวหนึ่งทีปลูกทันาดีนนะมบายดีได้ีไหนวะ กิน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 เพราะว่ามาตะนอกเลยกินได้แล้วกินกับแก้วใบแจเป็ดเพรโอวันนี้กินข้าวแต่ตะเก่าหมูแปดหมูเนาะอยากข้าวแห้งบนรากากินโลดกินโลดกินกับตำหหุ่งประมาณนี้เนาะกินข้าวเที่ยงวันนี้ข้าวใบแล้วข้าวใบก็แน่นแล้วข้าวเที่ยงใบล่ะ ต่อแซบแบบพอแม่กขาทำหุงค่อม,มัผสมไว้เนี่ผสมแล้ววราแซบเลยเกลี่วยวย้องใหย พักก้ช่องกระตาช่องถั่วกายแกะออกเตียงเตียงเหมืมันจะกินสมยังตีสิยังไงมันจะกินอันตับม, <ừ. S 1> มะฮงกระเปียจับจี ูนนี่จของผมทแคลายเท่านั้นแลยอว่าอ่งนี้นี่ขาจะห้นด้นตัเบียงนะยาวนะแม่นวะอืมคือขายที่หรือชิ้นดีแต่ก่อนคือเจ็ปสิปูขาตัดชวนับมาเปนเขาตัดชวนป่ เจ้าเพี้ยคำโตๆก่อนหมักเบ็ดตัดเข้ามาหน่อยเนาะตัดเข้ามาเบิดนะเกินแพ้วันเบิดก่อนนายคน้อยมักเนาะ ใบมังหะนี่นะกินกับตำมุงหูด้หน่วยมันในข้าวโพกินนะแซ่บประมาณแค่นัน้นก็กินมังหะบะโดนหนึ่งมือสองเพราะอันเดือดคอดวงลายมกินอันน้ำก็ไม่ได้กินข้าวแล้นะั้นต้มเครื่องข้าวหออีกลองเทาคลองเถทาคนก็กินน้ำเครื่องข้าวหอยดงไหว้ว คุณต uh ัวอะเขาอยู่กันเบื่อเขายังโมไดกินเขายังโมเป็นอย่างบางทีเป็นเช้าเช้าได้เขทกินขาขาเดียวใช่ไหมนอนล้มาเป็นน้องกินข้าวนำกันแทบเลย แบบต้มมุงกระเจ้าตมมุหแม่ไปเนาะนมักเลยข้อยแต่มักอยู่บ้านกินตํมมุ่งแค่เล้วเข่าได้มียังใส่ก็จมีอย่งใส่ส่จับแดกเป็นวงเตนัดน้ำตาลบุคอยได้กินดอกบมีเงินจืดซื้อมามกับบเราไมรัเพราะเรืองนอยเนเขาบักกินฉม ฉันว่ากินน้ําตาลเขาบอกกินน้ําตาลบ้านนอกบ้านนาเกิบไวชู้กินน้ําตาลนี่นั่นเป็นเบาหวานเนี่ยพ่อแม่พี่น้องกันะม,มันเป็นนะมันให้ดีมันบูดีดอกพ่อแม่พี่น้องตายกับตัวเราเลยไม่ต่ระวังเอาข้ากลัมมันก็บ,บูดีอาหารการกินเนาะ บะเขืชินกินได้อะคือขน้อยนี่กินบัดไม่ได้ค้าวลำอย่างกินได้บุคกลต้องยุไว่เขาไปกินชิ้นนี่เป็นอืมกินเยอะใช้ชิ้นพี่เด็เสือกเข่ได้กินนวดชิน้นบ้านเราก็แห้งแล้วแล้วชินบุคคลได้กินดอกมันนอกมันนากันลักลักกับหน่อไม้เป็นลักกับปูหอยไก่กินไก่ ไก่จะคล้องมีไไก่ไข่ความความเป็นเน่ยนเบาไป่มวเข้าไปออกไปเอาบอมีขึ้บมาห ออกก่อนเดอลงมากินมะขาหนวยหนึ่งสังประจำลงแล้แล้วก็มากินอันน้ำเครื่องเครื่องหอมองเถ้อน้ำครีอีกหยกนี่งอังไงบอกแกแล้วงอนเก็เมาเมืองต่าเจีเอบมาบ่ายไม่เห่นเราเยอ่่าอันนอ อยากตะเก็บเอาคือมันเหี่ยวันยำนักวัวกับวัวเก่าไาจะโถ่พี่น้องกำลังหงุดหงมากที่เมืองนอกมีแต่ผัวและเมียเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องเลยสู้ๆไปด้วยกันตอนนี้ มาผู้ลุงเงินเอนชีแล้วบอกว่าไปกินข่าวไลายแม,ม่คงเล่าอยู่แล้วจะคอไปกินหน่อยกต่แบบเป็นคือกันไหมโคตรโบราณขนน้อยเนี่ยยังเขาเนี้ยเป็นโบราณน,นาาอนคลำบุดีมันได้เป็นเลยเขาไม่คู้คนมันไม่คู้คนเดือดนั่นเพี้ยอนอะไปอยู่ยันหน่อยมันช่แข้งแห้งมันก็ดีบว่เป็น ห้าซิบหกซิบขึ้นไปจะเป็นแหละพ่อแม่เป็นเนาะพ่ออะไรจะกินได้พ่อเหรอพิมนะนี่ก,กระเซยกระปาะเมียนตัง้งหัวรสชาตมันจา๋าอนี่เที่ยงชือ่อพ่อพ่อนี่ก็ เศราก็เศร้าฟั่มกันเลยพ่อแม่เปนะ็นเนาะหนักกนันตายตายภายตายมันตายนลำกันหนึน่งปุ <c oughs> ้ยได้ไหมคือหน้าเฮ <c oughs> ือนขน้อยอยู่ตายพร้อมกันเองตายพร้อมกันเลยคนนี่ไม่กล้าหรอกเมียไปห้องหมอเมียเสียเสียอยู่ห้องหมอเนาะเขาโทรมาหาเราอยู่เฮือนเราก็อบบิดไปน้ำเมียเลยแต่พ่อแม่เป็นเนาะเจ็ดแปดสิบแล้ว เพราะว่าในเยินมาเมียใจขาดทั้งคัวกรใจขาดกัทั้งคู่ทัวงคู่ก็ตายอยู่เพื่อนนอนนอนในตัง้งนั่งในตั้งก็ไปเลยเพื่อนกะถนนี่แหละถนนี่แหละคนหักกันเป็นว่าตายตาย,ตายน้ากันเคยสนายจะเป็นพว,พวเมียกันนี่แหละมันแม่นเลยขมเลยพอคิอมัออมกจะดีก่อนอ หว,นวนานหวานเก็บเจหนีิพอดีหวนานเหมือันหวานมันตอนนั้นมาอยู่ใหม่เราก็ยังมา hi, เสียหายเขาเลยจำหน่าอร่อยเรายังเหนียวมึงอยากกับเพามีดมีคนดีดด งูเดียวก็พายวิทย์ไปเป็นทหารน้ำก่ไปตีเซิรไปฮอดเวนดอกเวียดนามดูนะเมียเราไปบมญดุจะคุ้ยดิ้มียเชียอยู่หงหมอทั้งเพื่อนกับ ไปพร้อมกันใช่พี่ครับบ่กินม,มักซ์ลี่ให้พี่ให้น้องบึงน้ำก่อนมาเด้อมึงกินน้ำกันพ่อมแม่พี่น้องมักซ์ลี่สดๆหักมาในตน้นจะลอยจะลอยแต่จะลอย,ลอยมันรอพิษเดืม ก็เดินมากินก๋จ่ปมที่ชัดพ่อแม่ปนเนาะไม่บอกปูเป็นวะนะขปูู่บานนมิจะแก่นแน่ชกทั้าแน่ติทังติหนี่าปูยังมึงเนาะไม่นาเนาะไปปูก็เป็นเนาะมันเขาหยิบไปกินมึงสวิริได้ไหมืมหลายย่อยแค่ัิกเถอะ่ีอันเด้อ จำเปลีนบอก่าอะมีเพื่อนเนี่ยบ่ายตูเราไปบายคุณยำไมเปล่นเนี่ยเมื่อวานเราไปบาจ้ะกขมาว้บัจเจนตูกินจิ้มนอกปะาำน้ำเนี่ยกินนงเสือกเบอร์พัดหน่อยหนึ่ย หน่อยๆกะทีจัดคือกัน, <ừ. S 1> น,กกนอ,นนอ,อกกนันนี้เป็นเขน่อยปลูกอันนี้ปลูกบันดิสิปลูกลายซ้ำมันก็ปลูกตัวนี้ชิบบนนั้บนนะก็จะไปปลูกต,ต,ตัวนั้นโตชิบบันกะทีปลูกตัวนั้นโตชิบบันตัวตัวตัวอันนั้นบนเดินใหญ่จะปลูกพร้อมกันแต่บนน้อยๆน้อยๆจะปลูกปลูกเนาะบนไข่หัวแค่เนื้อไงเขาจะจริง หน่อยกับมีนายอืมบ้านขนาดนี้ที่และสมเทาอยู่เกือบวันเสาร์วันอาทิตย์มากอืม <c oughs> ใช่นี่บ้านทำใ <ừ. S 2> นพอดีกนินเป็นเปลือกแตงกะใช่ มันเนียว้าซื้อมันโบหวานอันนมันหวานนึกมชองเถื่อเงินเท่าไรไปหารอยิน เศราเห็นเศราเห็นเวียกซะก,ก่อนยังอีกแปดปีพ่อแม่พนะี่น้องเนี่ยเอาเซเชนจัง<ม>ไปหันไปไหนไปน้ำผึ้ดแต่ว,ว่าน้องแม่เอาคนละพักกินเบิดกินโดดจอดพ่อแม่พนะี่น้องเป็นจ<า>ุดอ่อนเอาใส่จาน<ม>นี่เป่น พอมีแปดพักกินเบิดเลยพี่น้องนีเมียปลูกไลยพ่อแม่เป็นน้องที่ตะื่อกี้แก้วต้องปลูกดอ,อกมันสิเป็นแค้มขางคือเจ้าวัดสันยูเซส์ละห่างตัวนี้ให้กายหดกายกดขวนขึ้นไปพี่น้องน่จะจนั่นเนาะเมียกะดำไปดำซับพ่อแรกพ่อแรกคนว่าเมียไปนำซับปลูกปตะเต็กโอ้ยพักยาวพี่น้องยาวจังๆเลยเนี่ยนะโอ้เกือบ เป็นคืบเนาะนี่นหละพอได้เก็บกินยด้สิพี่น้องจะได้หาหุพักมาต้มกินช่องเทาก็ได้บอกเอาแก่ลายแกบอกเอาออนไลน์หนึ่งพอดีสาวแสบทามันแก่ก,กว่านี้มันกะเนี้อซื้อมันสิโบหวานมีหวานลายตัวนี้มันหวานลายได้เนาะกินหวาน โอ้โถ่มันงามพี่น้องป้าต้นเหยาะอีเด้วลูกนุ่เหยวแท้เหยาะว่ะตาตดตาตาตาเหยาะเท้ยังมีอยู่กูร้ายหรอกปีปี้มันมักาเป็นบกปีนี้พอเป็นบกเนาะแต่ว่าเป็นอันเป็นยังเป็นเจ้าว่ะเป็นยังมักมันมักแตกบนเหยาะโดมาแล้วกับมันบโบนญ่พักโบนญ่ อยก็เป็นอันข้าวหอกเนี่ยงมุกสลีเป็นเพียแบบเดียวกับข้าวเป็นเป็นบัวน่ะกิ็นข้าวเป็นบัว,วมันกับโบราณนะเพราะมันขันบ่อฮักแต่มันปุ่งออกมาทาั้งถังเีมีอันพอยดำๆมันออกมาเนาะเป็นขึ้มมนนอครับผมเมนนอเน่าแด้วก็เป็นอันผู้ๆคือนน,นคือผายเนาะ นจะเปลี่ยนแบบไหนมันจะดีนะจะมาบอกใหน้าน,นา่งนะเบิ่งดนั่นมันเป็นอะไรนา,ง,นนางจำอะไรกินเหรอวีนี้มันเป็นยักษ์สีอะมะฮองมันเป็นยังอยู่บ้านเขาคือกันเข้าเป็นบัวมันชินม,มักลิบเขา้าอืมัมนมักตายนั่นแหละเกิดนี้ำมเข่ามาดมบ่เข่าจะหวัวเค็มน,นะนเค้มอย่ไปหวัวขนมหัวนัว

บาน,นอ่ะยู่นองฮ้อนเลยพ่อแม่พี่น้องลมแต่ลมฮ้อน,อน,ออนอยู่เท็กซัสบ่ใะนะสาวยังเล่าว่า หัวเราดีใจหย่าตายกบุได้ตัดหญ่าเราก็เมืองหอนเหมือนแคลิฟอร์เนียนะยแต่ยืนเมืองหนาวมันหอนชะมึนี้เมืองหอนชะมึนไหลอยไปแบบนี้ลอนกับที่เที่ยวไปเที่ยวมาเอาเนี่ยแล้วขนมกับเมืองหนาวเนี่ยมันงหอนเนี่ยนะเถามากัน บดผมเองกน้องย่าง,ยปรปรยางนาวกับจีโป๊บไปอยู่เมืองหอดย่ามหอยกับจโป๊มาอยู่เมืองน้เอาบนด้นะเนาะไปเมีเ่เงนดูฝนกมีเมื่อนอยูเ่เห็นี่เือนต้องไปซื้อเือนนืนม่ทางนี้จะจ่ายบดเด้อแม่พีไน้องเงอนแล้วออฟมาแลวจะปีละเนาะซื้อลม ต่ดินดำมีนาจอบุงยังใหม่ใหม่เงื่อนนอยเมื่อไห่นะพื่อนแทบห้องนอ <ừ. S 1> นเลคือห้องน,น,น,น้ำคืนผมเป็นมือตารางในห้องน,นอนได้แต่ผมหม่ย่น้องสะอาดดีจะทำคนดูเขา ้อง้วกิน,ะน,ะกนอกใหม่ามากินค่ค่ะอืมเดี๋ยวสาวนาทีเลยะเอะไรน่ยอ่ะไปปิดปะปิดคลิปกันพีน่น้องยาวดล่ะอ่ะขอมุกขอบใจเด้อพี่น้องที่ติดตาม เพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ใสนิติดปากบอกีจอยู่ใส่กันเลวแครเนาะหักแพงกันคือเก่าแะไรพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าซาดได้จนเผาใดคือกันเนี่ยนาะพ่อแม่เนาะคนลาวคนไทยเราด้วยกันหักแพงกันซึ่งกันและกันอบ๊ายบายบายทังนั้นไหมพี่น้อง